ปลาอีหล่าสิกินเบิดบ่นะน้องปลา
กินสามคน
กินสามคน
เพื่อว่าสามสองคน
แหน่
2 บวก 2เป็น 4กินนะ อย่าเลย หกในอ่ะ อย่าผู้อื่นมาได้ยกใน ได้เฉย
เบิดแหละ
เลย
คือไวแท้ <laughs> ทั้งงับแล้วไปเลยหายเลย
ไปไว้เลย
ป้า กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุขคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็ยังอยู่ นำน้องปลาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับมานี่ก็เห็นทางน้องมินตราเพิ่นเนาะก็หลายคู่หลายคนทาง FC เพิ่นก็แนะนำทางสาวนวล คือไทยถามแต่น้องปลากับน้องมวยและน้องเตี้ย น้องมินตาคือบ่ถามว่าทางน้องเพิ่นเป็นจั่งใดมาจั่งใดสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยทางสนวนก็บ่ได้ถามมาดีพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ บ่ได้ถามน้องเพิ่นก็คิดว่าสาวนวลก็บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นมาแต่ไส ได้มา คิดว่าคนแถวๆนี้ล่ะเนาะก็บ่ฮู้ว่าฐานะเพิ่นเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เห็นเรือนเห็นซานเพิ่น และบัดนี้ก็ทาง FC เพิ่นแนะนำทางสาวนวลก็เลยได้ฮู้ว่า น้องมินตานี่คุ้นๆชื่อเสียงอยู่แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลายคนหลายคนก็เคยเข้าไปหาน้องเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางสาวนวลนี่บ่เคยไถ่ถามหรือว่าสัมภาษณ์เพิ่นที่ไปที่มาของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็ทางน้องเพิ่นก็อยู่นำน้องป่าพ่อพี่น้องเอ้ยมาดินำน้องป่าเดี๋ยวทางสาวนวลก็สิโอสิลมเพิ่นจักนิดจักหน่อยเนาะ เพื่อพอได้รู้ข่าวคราว ภายในครอบครัวเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทางสาวนวลแหน่ได้เห็นคลิปสาวนวลแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย จังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยพากันเฮ็ดหยังอีหล่ะน่ะ
แก้มคอ
โอ้รั่วตัวบ่
โดย
โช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 ชุมเจ้ากินข้าวเที่ยงแล้วบ่คือมากินนี่ก่อนล่ะหึ
ยัง
คือไข่ไก่แท้อันนี้
เจียวไข่
เดืองหูเหอะอยู่
เจียวไข่
หัวจะ
สบายดี
โดยสบายดีคนงาม
ไปดีนะแม่ทางนี้นะ
บ่งามสู่สาวนวลเด้อ
แหน่แม่นบ่
ให้สู่แม่นวลได้เนาะ
เอ้านี่เพิ่นชมนะ นี่เด้ดอกจำปาอยู่ในหูหั้นเด้สาวลาว เอ้าน้องหยังเกาะดะเจ้านะ
น้องมินตา
น้องมินตา เออ เจ้ามาลิ้นนำมันเอื้อยป้าบ่
มีตาสวัสดี
โดย
เป็นหมู่เดียวกันเนาะล่ะเนาะ
โดย
เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
เข้า
เข้า
โดย
ผมคือบ่หวีแหน่ผมน่ะ
ไม่ชัวแต่เราเหิงบ่ได้หวี
หือเจ้ายังบ่ได้หวีบ่อีหล่ะ
แต่ว่านี่ผู้
แหมก็งามอยู่ดอก เปียผมยังบ่ตกอยู่ เอ้าบักหล่าก็มาแกะอันมาข้อนำกันน่ะ
สบายดี
เอ้าสบายดี <laughs> บ่ทักแล้วเราก็บ่สบายดี <laughs> เออเอาอีหล่าเจ้าในครอบครัวเจ้ามีจักคนน่ะ
มีประมาณหกคน
หกคน มีไผแหน่
อ้าย เอื้อย น้อง
อ้ายเอื้อยน้อง
โดย
พ่อแม่ดีใจ
โดย
<laughs> บ่ทองติอันนี้
แม่น
เออ เพื่อนผู้ใดก็เอาแบบอย่างบ่เอ
โดย
อน้องอันมินตานี่อายุเท่าไหร่แล้วอีหล่ะ
11
11 ปี
โดย
แต่ว่าบ่ได้เรียนเนาะ
เฮียน
เรียน ยังเรียนอยู่
โดย
เรียนห้องป
ห้า
5
ติดใบประ
มื้อนี้คือบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซั้นล่ะ
ไทยปิดใบประกาศแล้วบ่
เพิ่นพักแล้ว
โอ้เซ็งแล้ว
โดย
ได้ยินถ้าว่าบ่มี
หึ
ใครฮู้ติดใบประกาศแล้วบ่
เออ ติดแล้วบ่ล่ะ
ปิดแล้ว
ติดแล้วปีหน้าคือ
ลงไปเอาบรรยากาศปีหน้าเป็นหยังแล้ว
มือเป็นห้อง
เจ้าเฮ็ดหยังซะล่ะแต่ละมื้อในครอบครัวหึ
บ่มี
บ่มีแนวเฮ็ด
โดย
หากินหาอยู่ ไปอยู่บ่
ไปหาหน่อไม้หยังเด้อ
มีน้องจักคนน่ะเจ้า
คนหนึ่ง
คนเดียว
โดย
พ่อแม่ยังครบเนาะ
โดย
ผัวเดียวเมียเดียว
โดย
เฮ็ดนาบ่เจ้าล่ะ
เฮ็ด
ปีหนึ่งได้จักสอบ
ประมาณได้30 สอบนี่แหละ
กุ้มกินอยู่บ่
กุ้มเราก็แฮกเข้ามันใกล้สิฮอดยามดำนาแล้วมันมา
เอ้าเขาเอิ้นว่าบ่ได้กุ้มมัน ถ้ากุ้มนั่นแหละเกี่ยวข้าว
เออ ถือว่าบ่กุ้มกินเนาะล่ะเนาะ
แม่น
น้องปลารู้เด้น้องปลา กินกันหกคน แล้วพ่อแม่หาหยังซะล่ะอาชีพเสริมแบบ มาค้ามาขาย
หาเทื่อก็
หือ
บางเทื่อก็จุดถ่าน
โอ้เผาถ่าน
โดย
แต่ปัจจุบันนี้ซื้อกินแล้วบ่ข้าว
ยังบ่ได้ซื้อ
ยังบ่ได้ซื้อ
โดย
ปลาอีหล่าสิกินเบิดบ่นะน้องปลา
กินสามคน
เพิ่นว่าว่าสามสองคน
กินสามคน แหน่
สองบวกสองเป็นสี่
เต่งแล้วเลยเด้
อ่า
เต่งนำ
4 บวก 4
เป็นแปด
เออ
ตีเป็น10
หึ บ่แม่นบ่ห้าบวกห้าจะเป็น10
เป็น10
เป็นแล้วเด้นะ
สอง
น้องปลาเก่งเด้น้องปลาเฮียนนี่
สามตัวนี่
กินได้ได้หลายเจ็บท้องไหม
แกะ
อากาศร้อนซ้ำ
ถ้าบ่ได้เอาพวกมาขบจับ
กินกับน้ำปลา
เค็มเลย
อื่นบ่ในบ่น้องปลา อ้าว เดี๋ยวมันก็เกิดหน่ออยู่กลางดอก <laughs>
ไปเอาบ่วงไปเอาบ่วงอยู่เฮือนพู้น
เอามากูได้นะคะ1,000
ในกระตาฮะ ไปเอาบ่วงอยู่ในกระตาฮะ
<laughs> ฮะว่าจัง คือว่ามีคนเข้าซอยเจ้าแล้วบ่ล่ะ
โดย
อันนั้นคือเฮือนซานลานแป้นเจ้าน่ะเนาะเนาะ
โดย
อยู่ปัจจุบันบ่
โดย
แต่บ่อนอื่นได้สามีบ่เฮือน หึ
มีอยู่
อยู่ไสล่ะ
ในบ้าน
โอ้เอ้าคือออกมาอยู่นอกซั้นน่ะ
ออกอยู่แล้วก็ยามเขามันอยู่แล้วมันร้อนเขา
อื ม
พ่อแม่ไปพาอยู่แล้ว ออกมาอยู่พี่
เอาอยู่นำกัน
โดย
อืมๆ อ่าโต
อืม
นี่ถ้าว่าใส่ซั่วอันมะข้อน้องปลาย
เอานี่นะชมก่อน
ซั่วมะข้อนี่คือใส่พริกหน่อยหนึ่ง ขะไหม้ขะมอง แซ่บเด้
ใส่พริกป่นนะ
ใส่พริกป่น
อ้าวเก่งหลาย
<laughs>
พอแล้วอะ บ๊ายบายหมดแหละ
หมดแล้วบ่ เอาเอื้อยอันเอาเมือนำแหน่เอื้อยตี้เอาเมือนำแหน่
เลย
เอาใส่หยังคือเมือไวแท้
นี่จ้ะ
อืม
กินน่ะ ยาได้หกในอะยาผู้อื่นมาได้หกใน ได้เชย
บ้า
อืมเบิดแหละ
เลย
คือไวแท้ <laughs> ทั้งงับแล้วไปแหละหายแหละ
<laughs>
ป๊า
ไปไว้เลยนะ
เด้อจักในอีหล่ะกินนี่อะ
หก
เอาขออนุญาตถามแบบเวลาจะไปอันนั้นเด้ถ่ายหนักเด้บ่ยากบ่
อืม
อ้าว กินเบิดในมันบ่ดีได้อล่ะไอ้บุ่นๆเอาบ่ดีบ่
อืม
เคยกินแบบนี้บ่
เลย
แต่มันก็ออกมาอยู่บ่ล่ะ
นั่ง
<laughs> เออ น้องปลานี่กันเนาะ กินเก่งอะดิข้าวแบ๊บเนาะหายไปเลย
มินเอามื้อนี้เอาเตาโหลมาต้มหมี่กินอยู่พี่
ไปเด้อแม่สละ
กินส้ม
กับข้าวเด้มันบ่บูดบ่
บ่ย่านข้อยแกกินของ
เอ้าแกกินตอนไหน
แกเองตอน
ข้อยนั่งกินหลังข้อยก็นั่งจับคู่ข้อยก็กินไปเรื่อยๆเด้
เออไวอีดี
บ้าพี่ดูเอาผู้แวะบ่วงไปวานนี่
ผู้ไปเอาบ่วง
เป็นบวกแล้วบ่เนาะ
อืม
<laughs> เป็นบ่วงนะบ่น้อวะ
คอยลงมาเด้อ
ซอยตักข้าว3-4คำนี่มันบ่ได้แดกเด้อ
จะนี่หาแต่
กินเบิดบ่ล่ะผู้เดียวเจ้าสมมุติ
นั้น
เบิด ของแซ่บอีดีของน้องปลา
เด้ แจ
เจรุน โอ้เอามาพร้อมเพรียงกันกินกับบักละ เอ้าไผสิเฮ็ดรสชาติแบบบ่เปรี้ยว
โอ้ my god
ใช้บ่วง เอ้า บ้า
เอา
จ้ะ
ใครดอกชุมเจ้ากินได้
จงมาว่าซอ
แต่ว่ากินบ่ได้แหละสุขภาพ ไปไวมาช้า เอิบน้องมินตาเอ้า กินเทื่อละลูกล่ะ หึอ้า อ้าวไวอีหลี บ่ไหวแล้วล่ะว่ามื้อนี้ <laughs> เป็นหยังล่ะ
เค็ม
เค็ม โซมื้อปลาแหน่
ก็เค็มอีหลี
เอ้าบ่
น้ำปลา
น้ำปลา
เออ
โตมาพบมาพ้อ กับน้องปลา สบายดีน้องละ
สบายดี
สบายดี
สบายดีเบิดมื้อบัดนี้บ่เจ็บบ่ไข้
เออ
แม่นเลย
เออสบายดีเบิดมื้ออยู่ดีมีแรงคือเก่า
น้องหละชื่อว่าแนวใดทางนี้
ชื่อมินตา
อ๋อน้องมินตาได้หมู่ใหม่บ่มื้อนี้ บ่น้องปลา
หมู่เก่าหมู่เก่า <laughs>
อ้าวแม่นบ่หาก็เห็นอ้าวเป็นหยังน้องล่ะ
ปลาคอบ่ลูก
เออโต
อย่าไปกินเด้อเจ้าเด้อ
เปิดภาพมาวันนี้ก็เจอ น้องปลากิน หมากค้อ
เอาจะใส่อันแป้งนัวอยู่บ่อีหล่ะ
อ้าน้ำลายแตกเลยเนาะ อืม อ๋อคำเดียวเลยบ่น้องล่ะ
น้องปลาโซสีมือบ่นี่ว่าตั้งกินแบบนี้
อ้ำป๊า <laughs>
เพิ่นก็เนาะ บรรยากาศแดดออกมานะพ่อพี่น้องเอ้ย
แนวใดน่ะกินดีๆ
ตกไหน
ปกติก็มืดๆครึ้มๆเนาะ
2 4 6 8 2 4 6 8ไป
ป๊า โต น้องหละมันลงอยู่บ่น่ะใจเย็น
อ้าว
แค่ได้ล่ะเอ้ยกินพอดีพอดีเด้อ
ใจเย็น
เอาแล้ว
มาให้เซ็งกันอีกกินกันเลย
คือมันกินเทื่อละไหนฮะ
กินนะแม่ เจ็บยกเข้าปากก็ได้ไหนไปถ้วยอยู่
มันใหญ่โพด้บ่
โอ ของโปรดว่าน้องปลานี่ฮะ
ขอยอมแพ้เลยมันใหญ่โพด
กิน เออจะบอกเองได้
<laughs>
ป๊า
อ้าผู้โซให้เบิ่ง
ดโต
ฮะคือหมอนคอคักแท้เล็บไปเลย <laughs> น้องมินตาเราโซบ่ได้เด้อล่ะวะ
เอาลงสารได้บ่
เจ็บคอเลย
<laughs>
กินเบิดนายแม่นบ่น้องล่ะ
ลองสิบนายเบิ่งดู
โอ้ยอย่าได้
เอาตายหมดเลย
เอออย่าได้ว่ามันสิตายก่อน <laughs> น้องเพิ่นก็
ไม่แพ้หรือเปล่า
ขอยอมแพ้บ่
ส้ม
บ่ชม
เอาสำกินไรล่ะ
หวานเนาะ
ไม่เค็มนี่สิ มันจะชมไหม
ป้าข่อยว่าสิบ่เบิดเด้สาวเปียงเอ้ย
เต็มถ้วยแม่นบ่
อืม เครื่องถ้วยพุ่นล่ะ
ใช่ก็ได้เป็นน้ำมัน
หิวข้าวบ่จักน้องล่ะ
10ไหม
ฮะ บ่แม่นบ่11นาย
11ไหน
11
อืมบาทหนึ่ง11ในพุ่นน่ะลงไป
เดี๋ยวก่อน2 3 4โอ้4ไหนเนาะ
สี่จังได๋เอื้อยก็7 8คือกันหั้นแหละน่ะ
FC คือสิน้ำลายแตกยาบๆ
หกแปด
เป็ด
เนาะเพราะว่าจานเปียกก็น้ำลายแตกทุกคนเลย
แปด
น้องเพิ่นกินเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ญาติแล้ว
อื
ทำนี่เด้อ
ม
อืมญาติกันแล้วบัดนี้
บ่ได้
อ้าเด้อ
ไม่ใช่สองไหน
เอามาแม่
แจ่วเจ้ามีหยังในส่วนผสมในน้องปลา
บ่
บ่มีมีน้ำปลา
มีแต่น้ำปลา
หอยเค็มใช่จะไปสดน้ำมัน
เค็ม
<laughs>
แกะอะไรอีกบ่
บ่เอาเตามากินหมี่ปะ
แซ่บบ่ อร่อยมาก
โกยกินแต่ละนาย
แค่ละเอื้อยบ่ได้เอาน้ำให้กินนะเอื้อยเอื้อยเอาน้ำตัวมันเค็มไม่ได้ให้
เออกินบ่ได้อย่าไปพยายามเด้อล่ะเด้อคาคอเด้อ
เฮ้ย
อืมคาคอได้
เป็นจั่งใด
อย่าไปเฮ็ดตามน้องปลาเลยบุก
อื
ถ้ากินฮอตซาวในแล้ว
มอย่าไปตามเอื้อยเด้อ
อ๋อ
เค็มเด้
น้องปลามีความสามารถพิเศษ กินบาดเดียวซาวในค่ะ
ไปแม่ไปเอาเตาเฮาสิอยู่ไผ
เอาเตา
เป็นบ่
เป็น ของปลาเป็นสาวเด้
เอื้อยเตี้ยบ่อยู่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอ้า พากันแนมหน้ากัน
มันจะปิ้งย่างบ่
หือหืออะไร
อืมอืม
หือหือ
บ่โอ้ยอย่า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 
อ่า
ไป
เออไปเอาเตาพุ่นปะ
ไปไปเอาเตาสิพากันเฮ็ดซังแล้วบัดนี้อ้
ไป ต้มมี
ต้มมีกิน
าตะโสิไปอีหล่ะไป
ต้มมาสิ เดี๋ยวมาเด้อไปแป๊บเดียวไปธุระก่อน
โด
โอเค
ยโดยโดย โอ้ป้าพากันเอามาแล้วโจมมาบักล่ะ อืมเต้อมันบ่ดำบ่เสื้อเจ้าฮะ โอ้เต้อโอ้ โหอืมจุทางใดบาดนี้
มาแล้ววันนี้เนาะทุกคน
โอ้ยบักหล่ะเอ้ยโอ้ย โอ้ ตัวช่วยน้องปลามาแล้วพู้
ป้าเอาไปเด้อ
เตาก็เตาใหญ่ซ้ำเนาะล่ะ
ตัวดังก็ดัง
เตาตามด้วย ตามด้วยเตา คนกับเตา
คนกับเตา เตาใหญ่กว่า เออเด้อไผสิจุบาดนี้
ป้ามาเด้อนี่ตาถาม
น้องเพิ่นมักกินหมี่แหล้วเนาะสาวเปียงเนาะ
แม่เพิ่นมากินเส้นแหม
สาวนวลซื้อกับข้าวมาเพิ่นก็บ่ฮ้อนบ่เอามื้อกินเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ชีวิตในแต่ละวันเนาะทุกคน
แล้วลืมแบบนี
เบิ่งอี้หล่ะเบิ่งวิธีก่อไฟคือเฮ็ดแบบนั้นคือบ่สับๆๆก่อน
บ่มีพระ
สับ หือ เอ้าเคาะกันเด้ถ่านเคาะใส่กันโอ๊ยอย่าไปตีใส่นั่น <laughs> เดี๋ยวมันก็อันเตาเอื้อยทะลุดอกเออเคาะทางนอก
เอ๊ะดึง
ไม่ คือบ่ไม่
ก็ไม่ตีหัว
ไม่มี
<laughs>
ไม่
อย่าให้กันเด้อ
ไม่มีมันกระดำเลย
อะไรวะอะไรวะ <laughs> โซเลกันเลยไม้หยังบัดนี้
อย่าให้กันเด้อ
ไม่
เอื้อยว่าไม้บิ๊กน้องว่าไม้อันติ้ว
ไม่มี
ป๊าดเตะ
โอ้นางเอกมาแล้ว
น้องปลา
ไม่ได้
ผู้หนึ่งเอาถ่านผู้หนึ่งเอาเตาผู้หนึ่งเอาหม้อโอเคได้กินบัดนี้
ลิ้นตาขาดกันนี่
ไม่วิกค่ะยังเลยกับไพ่
อ้าวโธ่ เพื่อได้กับไผ
ยังได้กับไฟเอ้าแต่ละอย่าง น้องปลาบ่มักกินข้าวอยากกินเส้นบ่เจ้านั่นล่ะ
ไปอะไรก็ไปเมื่อยไป
ไปเอานะแม่
เมื่อยไปค่ะ
แล้วก็ไพ่อยู่คนไปเตี่ยได้เสียง้ไปเอาได้
โอ
ไปเอาบ่
ไปไป
ไปเลยได้
แต่ก็ทำเฮ็ดเนี่ยของเขาเสีย
เออ <laughs> ไปเอาเหล็กไฟมาจุไฟพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นบ่มักกินข้าวส่วนหลายกินหมี่เนาะ
เก็บค่ะ ไปเก็บ
ระวังร้อนใส่กันได้อล่ะเอ้ย พอแล้วเต็มเลย
อ่ะ
อืม อย่าเอาใส่ตอนนั้น
ตัวใหญ่แบบบ่ใส่บ่
ยอมบ่เจ้าล่ะ
เอาไปยอมได้กี่ตัวตีบนั่นแหละ
ขี่รถถีบบ่เจ้า โอ้เป็นหยังจั่งยอมล่ะ
น้องขออนุญาต
ฮะจะขี่รถจักรก็เป็นบ่
ขออนุญาต บอกเลย
แม่เจ้าไปเฮ็ดหยังบักล่ะ
ไปใช่แม่ไป
อยู่เรือนเออ
อยู่เฮือน
โอ้เหรียญ
ผมเจ้าคือสีแดงคักแท้
เหรียญ
เดียนเอ้า มาแต่ไสล่ะ
ไม่ใช่ป่ะ
อ้าวเจ้าเก็บในพื้นบ่
อืม
โดยให้ใช่ป่ะเออ
โดยว่าซะ หึ ให้ข้อยบอกเลขบ่ เบิ่งหาเลขหยัง
อีกแล้ว
<laughs> เออความหมายความว่าเลขเหรียญโอ้เหรียญหนึ่ง หนึ่งเหรียญ
จน เห็นเหรียญสองเหรียญเลย
อยู่ไสล่ะ
เอาเห็น
เห็นอยู่นี่บ่
อืม
อยู่ไสเด้
โดยให้เสือเออ
โดยสะบักล่ะ
นี่มันก็เห็น
โอ้เจ้าเก็บนำนี่บ่ลูก
เลย
เหรียญไผเหียเนาะ ม หนึ่งเหรียญ
มันจะเรียนใน รถสาวบุญเลยจะบ่เว้ากู
อืม
เห็นเหรียญใหญ่และในรถสาวบุญกูหันบ่เก็บเอา
บ่ เหรียญหยังล่ะเหรียญห้า
เหรียญมันใหญ่นะ
อืม
ก็สิประมาณเหรียญ5นี่แหละบ่แม่นดอกประมาณเหรียญ10เหรียญ20นี่แหละมันใหญ่อยู่
อืม
เอาก็หาหลอกเก็บมันมึง
แม่นว่ะ อืมฮ้องเพลงมาน่ะเอาฮ้องพี่มาฮ้องอยู่พี่ โอ้ย
ป้าป้าเต็งได้เก็บเหรียญ
ฟังฝัน
เหรียญ
อืม
เนี่ย
เหรียญหนึ่งเลยล่ะ เหรียญเจ้าอะ
เห็นสองเหรียญมึง
อืมน้องมาเห็นสองเหรียญ มันยังอีกบัดนี่สิหาเครื่องมาจุบ่บัด อืม
ยาต้มมีเยอะ
มันได้แม่มึงค่ะ
เนี่ย
แม่มึงมาขายยัง
ไปใช้ไหมป้า มาเห็ดเพื่องบ่
หาให้เครื่องบ่ค่ะ
อีเมกกูใส่ถาด
อู้ หาอีแม่กูสิถาม
เก็บเก็บเก็บนะ
อย่าเห็นได้ไงสยัดใส่เป็นทอนเราได้
เขาใส่ลายบ่
จูก่อนจะเอาใช้
อื
ดับมาแล้ว
ม
มาบักลาล้างมือเด้อลูก
<laughs>
เจอที่
ว่าดักท้าใส่เท้า
อย่าไปท้าเสียเองเลยเด้อ
อืม
เพื่อน
ได้ไหมมี
เออ เพิ่นบ่ให้เข้าคลิปได้
อืม
เกาหลีมีหลำ
มาแต่ไสอะน่ะ
หาสิไปขายเห็ดหรือวะ
อืม
บ่ซื้อบ่เห็ดมัน
<laughs>
งามงามนะ
เฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดเฟือง
เครื่อง
อืม ผู้ซื้อเพิ่นบ่มาซำเนาะบัดนี้สาวบุญเปียง เฮ็ด
อ้าว
เท่าใดอะน่ะ
50
อืม
เห็ดปวกไผออกยามนี้
เบิ่งหา
แซวอยู่
แกงมื้อแกงเนาะจุ่มๆบ่
แม่น
เฮ็ดเฟืองอิหยังก็เจ้าอันเจ้าปลูกไว้เดี๋ยวเกิดธรรมชาติอืม
บ่ ธรรมชาติ
เอามาแต่เกิดธรรมชาตินะ เอ้าสิช่วยซื้อให้ บ่ต้องไปเลาะหรอก <laughs> เด้อ เอาเงินให้ก่อน อะ ใจเด้อ
ใจหลายๆ
เออโดย เต้าผูกทางน้องๆเพิ่นก็
ล้างมือเด้อลูกเด้อ
กำลังจุเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
เอามาขังไว้เสือ
นะพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดคลิปนี้เนาะทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ไว้พบไว้พ้อสนองคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวสนวนเด้อพ่อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี